คุณผู้ชมคะกรมชลประทานได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาอุทกภัยเขตเมืองตรังที่รับน้ำมาจากอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชผ่านแม่น้ำตรังโดยก่อสร้างโครงการระบบระบายน้ำแม่น้ำตรังคลองผันน้ำขุดคลองใหม่กว่า เจ็ด กิโลเมตรเพื่อช่วยระบายน้ำและเก็บน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภคในช่วงหน้าแล้งไปติดตามความคืบหน้าของโครงการได้จากรายงานค่ะ
ปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดตรังเป็นผลมาจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักประกอบกับต้องรับมวลน้ำจากเทือกเขาบรรทัดเทือกเขาพื้นที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชไหลผ่านแม่น้ำตรังซึ่งเป็นพื้นที่ต้นน้ำ โดยแม่น้ำสายนี้จะไหลผ่านในห้าอำเภอท้องที่จังหวัดตรังคืออำเภอรัศดาอำเภอห้วยยอดอำเภอวังวิเศษอำเภอเมืองตรังก่อนจะระบายลงสู่ทะเลอันดามันบริเวณปากน้ำกันตังอำเภอกันตังและเหตุที่จังหวัดตรังโดยเฉพาะเขตอำเภอเมืองต้องเจอกับน้ำท่วมเป็นประจำทุกปีเนื่องจากเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำรับน้ำประสิทธิภาพระบบระบายน้ำมีไม่เพียงพอส่งผลให้น้ำเอ่อล้นแม่น้ำเข้าท่วมบ้านเรือนเขตเศรษฐกิจและพื้นที่การเกษตร กรมชลประทานจึงวางแผนแก้ไขปัญหากับโครงการระบบระบายน้ำแม่น้ำตรังจังหวัดตรัง มีสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่สิบหกสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่เป็นหน่วยงานรับผิดชอบโดยก่อสร้างคลองผันน้ำพร้อมอาคารประกอบขุดคลองใหม่ทั้งหมดความยาว เจ็ดจุดห้าห้า กิโลเมตรผันน้ำจากแม่น้ำตรังเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำและเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งขณะนี้โครงการคืบหน้าไปแล้ว แปดสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และจะแล้วเสร็จในช่วงสิ้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่จะส่งมอบให้กับโครงการชลประทานตรังเป็นผู้ดูแลบริหารจัดการน้ำต่อไป
ที่เรายืนอยู่ปัจจุบันตอนนี้เป็นในส่วนของประตูระบายน้ำกมเจ็ดบวกสองห้าศูนย์ซึ่งจะรับน้ำจากแม่น้ำตรังนะครับไหลเข้าสู่ตัวคลองผันน้ำ เราก็จะมีประตูระบายน้ำกมเจ็ดบวกสองห้าศูนย์นี่เป็นตัวควบคุมศักยภาพในการระบายน้ำที่จะสามารถแบ่งน้ำมาจากแม่น้ำตรังเนี่ยอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับเราผันน้ำจากแม่น้ำตรังออกบริเวณ พื้นที่ในเขตตำบลหนองตุดนะครับ คลองผันน้ำก็จะวิ่งยาวลงไปนะจะไปบรรจบแม่น้ำตรังอีกครั้งหนึ่งบริเวณ ตำบลบางรักนะครับจุดบรรจบแม่น้ำตรังเราจะมีการก่อสร้างประตูระบายน้ำอีกแห่งหนึ่งจะสามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้ประโยชน์ได้ประมาณ สามจุดสอง ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
ในโครงการสองฝั่งคลองผันน้ำจะมีการก่อสร้างถนนบนคันคลองซึ่งจะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่ให้พี่น้องประชาชนได้ใช้สัญจรรวมถึงออกกำลังกายพักผ่อนหย่อนใจ ด้านพี่น้องประชาชนในพื้นที่บอกว่าแม้โครงการจะยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์แต่ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเกิดฝนตกหนักน้ำท่วมในหลายพื้นที่กรมชลประทานได้ใช้คลองผันน้ำซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างช่วยในการระบายน้ำทำให้ตัวเมืองตรังรอดพ้นจากอุทกภัย
ผมได้เห็น น้ำมันท่วมมาเกือบทุกปีไม่มีอะไรที่จะแก้ไขนอกจาก ขุดลอกคลอง จึงจะแก้ไขได้ ได้ระยะยาว แล้วก็ได้ผลมากขนาดขุดไม่เสร็จนี้ยังรองรับน้ำได้
พี่ขอบคุณมากๆเลยช่วยโครงการนี้ช่วยได้มากช่วย คิดว่าไม่รู้อีผุดปลื้อนี่มันมากเลยนี่มากเลยพอปีโยตีนี้สามสิบเจ็ดสิบปีแล้วก็คือ น้ำท่วมมันนี่ทุกปีนี่เนาะมันนี่ทุกปีเลย แต่ตอนนี้ไม่มีมีกลองเนียนไม่มีที่น้องไม่ไม่ท่วมที่มันปี
ด้านโครงการชลประทานตรังมองว่าหากโครงการทั้งหมดแล้วเสร็จจะสามารถช่วยบรรเทาอุทกภัยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่อำเภอเมืองตรังได้ และสามารถปิดกั้นน้ำเค็มจากทะเลที่จะหนุนเข้าสู่พื้นที่เก็บน้ำในช่วงหน้าแล้งได้
เมื่อโครงการทั้งสองโครงการแล้วเสร็จก็ เป็นการ ยืนยันได้ว่าจะช่วยบรรเทาอุทกภัยของจังหวัดตรังไปได้ อย่างพอสมควรครับ ก็หลังจากนั้นก็พื้นที่ ที่จะทำการเกษตรในพื้นที่เหนือ ประตูระบายน้ำนะครับ เจ็ดพันหกร้อย ไร่ แล้วก็พื้นที่สองฝั่งคลองนะครับ มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ไร่นะครับ ในส่วนนี้โครงการชลประทานตรังก็จะมาบริหารจัดการในการ จัดสรรน้ำให้กับเกษตรกรทั้งสองฝั่งครับ
ระยะต่อไปกรมชลประทานได้เตรียมก่อสร้างโครงการประตูระบายน้ำแม่น้ำตรังควบคุมบริหารจัดการน้ำจัดทำคลองลัดช่วงท้ายแม่น้ำเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำลงสู่ทะเลได้เร็วขึ้นทั้งหมดนี้คือโครงการที่จะช่วยบรรเทาอุทกภัยและยังช่วยพี่น้องประชาชนได้ใช้น้ำอย่างคุ้มค่าเพื่อการอุปโภคบริโภค อากาศพงษ์บุญชีพถ่ายภาพรณกรบุญรามทีมข่าว เอ็ม บี ที ภาคใต้รายงานจากจังหวัดตรัง